วิธีเพาะไข่ปลานะครับนี่ คือการเพาะไข่ปลาโดยน้ำวนนะครับ ดูนะครับเพาะ หมุนไปเรื่อยๆแล้วจนกว่าลูกปลาจะออกมานะครับ
ตอนนี้ต้องซื้อบ้านเลยได้เฮ็ดว่าปลานิล
นี่นะครับบ่อเพาะปลานะครับ เป็นปลานิลแปลงเพศนะครับ หลังจากที่ปลาออกมาเป็นตัวแล้วนะครับเราก็จะนำมาใส่บ่อ ใส่บ่อนี้นะครับ ก็จะมาฟักไว้ในบ่อนี้อีก พอหลังจาก ปลาเริ่มใหญ่แล้วครับเราก็จะย้ายเข้าไปอีกบ่อหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมนะครับ
ล่าง
เป็นกระชังปลานิลแปลงเพศนะครับ นี่นะครับ หลังจากนู้นมาเราก็ย้ายลงมาที่กระชัง นี่นะครับกระชังปลานิลแปลงเพศ เพียบเลยนะครับกระชัง หลังจากที่ลงกระชังประมาณ สามสิบวันนะครับเราก็จะย้ายขึ้นไปในบ่อ บ่อเลี้ยงหรือบ่อซีเมนต์นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเราก็ย้ายมาลงบ่อ ซีเมนต์นะครับนี่ หลังจากต่อกระชังแล้วใส่บ่อซีเมนต์ต่อนะครับ นี่ครับบ่อซีเมนต์ของเรา เราจะเปิดน้ำไว้ตลอดนะครับเพื่อเป็นออกซิเจนให้แก่ปลานะครับ นี่ครับปลา บ่อเพียบเลยนะครับ ยังไง อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องสำมาแจ๊ะของเราด้วยนะครับ วันนี้พามาดูการวิธีการเพาะพันธุ์ ปลานิลแปลงเพศนะครับตั้งแต่เริ่มต้น ฟักไข่ถึง อนุบาลแล้วก็ลงในบ่อเลี้ยงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสำมาแจ๊ะของเราด้วยนะครับผมและแฟนเพจ ของเราด้วยนะครับผมบ๊ายบายลาไปก่อนครับผม